ถ้าคุณกำลังคิดว่า Toyota Fortuner รุ่นไหนที่โหดสุดหล่อสุดและครบสุด ในรอบหลายปีคุณอาจต้องหยุดทุกอย่างไว้ก่อน แล้วตั้งใจฟังสิ่งนี้เพราะสิ่งที่เราได้เห็นใน Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุด คือการอัปเกรดครั้งใหญ่ที่ทำให้หลายคนถึงกับพูดว่า นี่มันระดับที่คู่แข่งต้องคิดหนักกันอีกรอบเลยทีเดียว ทั้งดีไซน์ที่เปลี่ยนไปอย่างมีชั้นเชิง พละกำลังที่เพิ่มขึ้นเทคโนโลยีที่อัพเลเวลแบบรถพรีเมียม และความคุ้มค่าที่ต้องบอกว่าหาได้ยากในตลาดตอนนี้ พร้อมไหมครับ เพราะถ้าคุณเป็นแฟนรถ พี พี วี คุณจะไม่อยากกดออกจากวิดีโอนี้แน่นอน และก่อนที่เราจะไปต่อฝากกด Subscribe ให้กับช่อง Drive Thailand ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่แบบจัดเต็มก่อนใคร มาดูกันตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกกันเลย เพราะ Fortuner สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้ไม่ใช่แค่เปลี่ยนหน้าแต่เป็นการยกระดับให้ดูแพงดูดุดันและมีความสปอร์ตพรีเมียมชัดเจนขึ้น ไฟหน้าใหม่แบบ Full แอล อี ดี ดีไซน์เพรียวคมขึ้นกว่าเดิมกระจังหน้าใหญ่ทรงเหลี่ยมแนวนอนให้ความรู้สึกแข็งแกร่งแบบรถ เอส ยู วี ตัวจริงกันชนหน้าปรับดีไซน์ให้มีเส้นสายที่คมขึ้น ช่องดักลมใหญ่ขึ้นทำให้ภาพรวมดูน่าเกรงขาม และยังช่วยเรื่องการระบายความร้อนอีกด้วยส่วนด้านข้างเส้นตัวถังถูกลบมุมให้ดูทันสมัยขึ้น ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่เพิ่มความปัง และด้านท้ายไฟท้ายแบบเลดทั้งชุดพร้อมลายใหม่ที่ดูเท่และภูมิฐานขึ้นอย่างชัดเจน เรียกได้ว่าเดินไปจอดที่ไหนก็เด่นสุดแบบไม่ต้องพยายาม และเรามาต่อยอดฮุกต่ออีกนิด ถ้าคุณคิดว่าภายนอกเปลี่ยนเยอะแล้วบอกเลยว่าภายในและเครื่องยนต์ของ Fortuner สองพันยี่สิบหก จะทำให้คุณยิ่งอยากนั่งฟังต่อจนจบ เพราะมันคืออัปเกรดที่ทำให้ Fortuner ก้าวข้ามจากอารมณ์เดิมๆ และกลายเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งครอบครัว คนเดินทางไกลและคนที่ต้องการความแรงในคันเดียว เอาล่ะครับไปดูกันต่อแบบจัดเต็ม เปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสารปรากฏว่ากลิ่นอายความหรูหรามาแบบเต็มๆวัสดุภายในถูกยกระดับหอลายจุดหน้าจอกลางขนาดใหญ่ขึ้นแบบลอยตัว ให้การแสดงผลคมกว่าเดิมรองรับระบบเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาพร้อมแผงแดชบอร์ดที่ให้สไตล์สมัยใหม่ขึ้น เบาะนั่งปรับไฟฟ้านั่งนุ่มขึ้น และมีการปรับทรงใหม่เพื่อให้กระชับสรีระมากกว่าเดิม พื้นที่ภายในกว้างขึ้นเล็กน้อย ทำให้ผู้โดยสารตอนหลังนั่งสบายกว่าเดิม ส่วนแอร์หลังยังคงแรงและเย็นไวตามสไตล์โตโยต้า ลำโพงก็ถูกอัปเกรดเสียงใสขึ้นคมขึ้นช่วยให้การเดินทางไกลไม่น่าเบื่อ ที่ชาร์จไร้สายช่อง ยู เอส บี-C รอบคัน และไฟ Ambient Light ที่เพิ่มบรรยากาศให้ดูพรีเมียมขึ้นในตอนกลางคืน ทำให้ Fortuner สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกเหมือน เอส ยู วี ราคาแพงกว่าเดิมไปอีกระดับ ส่วนเรื่องสมรรถนะต้องบอกว่ามีของเพิ่มเข้ามาแบบน่าสนใจโตโยต้าให้เครื่องยนต์ดีเซลใหม่ที่แรงขึ้นทั้งแรงม้าและแรงบิด และที่สำคัญคือการตอบสนองที่ดีขึ้น ลดอาการรอรอบทำให้การเร่งแซงมั่นใจมากขึ้นเกียร์ใหม่ปรับการทำงานให้ต่อเนื่องขึ้น เข้าเกียร์เนียนกว่าเดิมและช่วยประหยัดน้ำมันขึ้นด้วยระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนให้เกาะถนนมั่นคงขึ้น ลดอาการโคลงเวลาขับเร็วและให้ความนุ่มเมื่อวิ่งในเมือง ถือว่าเป็น balance ที่ลงตัวสำหรับคนใช้รถทุกวัน ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อยังคงทำงานฉลาด มีโหมดการขับให้เลือกตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางลุยทางลื่นหรือทางลาดชัน Fortuner ก็พร้อมพาคุณไปได้ทุกที่แบบไม่กังวล และสำหรับคนที่ต้องการลากจูงรถคันนี้ยังเพิ่มกำลังลากให้มากขึ้น เหมาะสำหรับคนใช้รถจริงจังไม่ใช่แค่ขับเล่นในเมือง พูดถึงเทคโนโลยี Fortuner สองพันยี่สิบหก มากับระบบความปลอดภัย ToyotaSafetySense เวอร์ชันใหม่ตรวจจับเร็วขึ้นแม่นยำขึ้นทั้งระบบเตือนการชนระบบเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลน กล้องรอบคันให้ภาพคมขึ้นในทุกสภาพแสง และยังมีระบบตรวจจับมุมอับตาและเตือนรถตัดหน้าเวลาถอยจอดทำให้ขับง่ายขึ้นปลอดภัยขึ้นและมั่นใจขึ้นในทุกสถานการณ์ ในเรื่องราคาแม้โตโยต้ายังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่า Fortuner สองพันยี่สิบหก จะอยู่ในช่วงที่สูงขึ้นเล็กน้อยจากรุ่นปัจจุบัน แต่ก็ยังถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่เพิ่มมา โดยเฉพาะฟีเจอร์ความปลอดภัยและเทคโนโลยีที่ยกระดับขึ้นแบบชัดเจน แล้วถ้าเทียบกับคู่แข่งอย่าง Ford Everest Mitsubishi Pajero Sport หรือ Isuzu เอ็ม ยู เอ็กซ์ ต้องบอกว่า Fortuner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมภาพลักษณ์ที่พรีเมียมขึ้น เทคโนโลยีที่ครบขึ้นและภาพลักษณ์ของโตโยต้าที่หลายคนเชื่อมั่นเรื่องความทนทาน ทำให้มันยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับคนที่ต้องการรถ เอส ยู วี ครอบครัวที่ใช้งานได้จริง และไม่ต้องปวดหัวเรื่องค่าซ่อมบำรุงในระยะยาว ท้ายที่สุด Fortuner สองพันยี่สิบหก คือรถที่เหมือนอัปเกรดทุกอย่างให้ลงตัวยิ่งกว่าเดิม ทั้งความหล่อความแรง ความสบาย และความคุ้มค่าใครที่กำลังมองหา พี พี วี สักคันรุ่นนี้ถือว่าน่าสนใจมาก และก่อนจะไปจากคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่อง Drive Thailand เพื่อรับชมรีวิวรถใหม่แบบจัดเต็มทุกคันก่อนใคร วันนี้ขอบคุณมากครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า